สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ยายแหววมาเอาหญ้าไปให้งัว ฮ้อนหลาย ตะเว็นก็ประมาณ 3 โมงแลงค่ะ 3 โมงแลง มื้อนี้มาเอาหญ้า มาหลกหญ้ากับแก้อยู่ป่าอ้อย มากับพ่อใหญ่เทียบ ฮ้อนหลายยายแหววก็เลยมาเข้าฮ่ม เข้าฮ่มแล้วแล้วก็เอาเวลาเข้าฮ่ม มาตอบคอมเมนต์พี่น้อง ตอบคอมเมนต์แหน่ ก็ไปเยี่ยมบ้านนั่นบ้านนี่แหน่ ก็หลายบ้านอยู่ค่ะ ที่ยายแหววบ่ทันได้ไป ก็ไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะ ซ้าแหน่ก็อย่าว่าให้กันเด้อค่ะพี่น้อง ขนาดฮ้อนปานใดก็ได้มาเคลียร์โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย พอบคิดฮอดพี่น้อง เพิ่นมาแวะ ก็ต้องไปเยี่ยมเพิ่น ก็หลายบ้านอยู่บ่ทันได้ไป หาลางเทื่อก็คายากเวียกพี่น้อง ฮ้อนบ่น้อพี่น้องเฮ้ย ฮ้อนบ่น้อทางบ้านผู้เจ้า ฮ้อนบ่น้อ อันโทรศัพท์คันมีเครื่องเดียวก็เฮ็ดยูทูบก็บ่ได้ ต้องมีสองเครื่อง ใจก็ยังอยากได้คอมอีกอยู่พุ้นเครื่องหนึ่ง แต่ว่าก็บ่มีปัญญาดอกพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่รอพิณอยู่นี่ก็ 3 เดือนนี่ยังบ่ทันได้มาอยู่ ติดโควิดอยู่ไสบุพิณแม่ยายแหวว รอแล้วรออีก นี่แหละค่ะพี่น้อง หม่องเอาหญ้า หญ้ากับหญ้ากับแก้ นี่เดี๋ยวสิใส่ถุงมือก่อน หญ้ากับแก้ก็บ่ค่อยมีดอก ห่างๆ แห้งปานใดก็ได้มาพี่น้องเอ้ย งัวสองตัว คันแม่นงัวเจ็ดตัวคือตะกี้นี่แม่นพอแฮง หญ้ากับแก้ หญ้ายามนี่มันแห้งมันแล้งพี่น้อง ฝนตกก็ตกบ่ทั่วฟ้า มันก็บ่ทันได้งาม เฮาก็โศกเอาเสียเอา เอาเสียมโศกเอา มันบ่มีขี้ดินดอก มันแห้ง ค่ะ ก็มาฮอดคอกงัวพอดี สำหรับคลิปไปถอนหญ้ามาให้งัว หามาแล้วก็ พ่อใหญ่เทียบลาวก็สิเอาใส่ฮางไว้ให้งัว หมดมื้อหมดเว็นบ่ได้กินหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าก็อึด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิได้กินดอก อย่าฟ้าว งัวสองตัวก็กินมื้อละสอบก็พอละ เหลือนั่นก็กินฮำ หัวอาหารกับเฟียง หญ้ากับแก้ ช่วงนี้ก็พอถอนได้ หลกได้อยู่ ต้นใดถอนบ่ได้ เคียใดถอนบ่ได้ก็เอาเสียมโศกเอา มื้อนี้บ่ได้ปล่อยเลี้ยงยามมื้อแลงค่ะ ไปเอาหญ้ามาให้เพิ่นกินอยู่ในคอก มื้อใดไปหาหญ้าบ่ได้ ยายแหว๋วก็จั่งสิปล่อยเลี้ยงอยู่แถวข้างคอก แซ่บบ่ แซ่บบ่ สองโตก็บ่ได้เมื่อยเท่าใดค่ะ แต่กี้มีงัวเจ็ดโตก็หาหญ้าจนว่า เดี๋ยวนี้ยังสองโต พอได้เบิ่งได้แยง พอได้สืบพันธุ์ พอได้ขยายต่อไป พอดีกับแฮงเจ้าของ เลี้ยงหลายก็เมื่อย มีงัวหลายก็ดีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เมื่อย เลี้ยงส่ำแฮงเจ้าของนี่แหละเนาะค่ะ ค่ะ ก็โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ยายแหว๋วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหว๋วอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ